แต่ก่อนเราไม่รู้จักชีวิตไม่รู้จักรับผิดชอบแก่ชีวิตไม่รู้จักปรับปรุงชีวิตหรือควบคุมชีวิตมันก็แล้วแต่ม้าจะพาไป อย่างนี้เรารับผิดชอบเต็มที่รับผิดชอบเต็มที่ ว่าจะต้องไปตามที่ควรจะไป ตามที่เราต้องการจะไป ชีวิตที่ยึดมั่นถือมั่นมันจะเนื่องกันเป็นพวงพวงใหญ่เหลือประมาณชีวิตพวง ที่เป็นพวงขึ้นมาได้ก็เพราะมีอัตตาแล้วก็มีอัตตนียา มันก็มีชีวิตเป็นพวง มีตัวกู้เป็นประธาน แล้วก็มีพวงมี สามีของกูภรรยาของกูลูกของกูหลานของกู คนใช้ของกูบ้านเรือนของกูรถยนต์ของกูเกียรติยศชื่อเสียงของกู เงินของกูของกูของกูมากมายชีวิตมันเป็นพวง เพราะมันมีอัตตาเป็นศูนย์กลางมันรวบมาซึ่งอัตตนิยามากมายรอบด้านรอบด้านชีวิตมันเลยเป็นพวง มันหนักเท่าไรมันยุ่งเท่าไรลองคิดดูชีวิตพวง ถ้ามีชีวิตเดียวมันจะสะดวกสบายสักเท่าไร แต่ถ้ามีสติปัญญาแล้วมันสามารถจะ กำจัดความหมายที่เป็นพวงออกไปเสีย เป็นชีวิตเดียวได้เหมือนกันต้องเป็นผู้มีสติปัญญาไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไอ้ชีวิตพวงก็กลายเป็นชีวิตเดียวแล้วคือไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร แต่ถ้าไม่มีสติปัญญาเรื่องนี้พวงแล้วมันจะใหญ่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนพาไม่ไหว จนเป็นบ้า ชีวิตพวง เลิกอัตตาเสียมันก็จะเป็นชีวิตเดี่ยว ถ้ามันมีอัตตายึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตามันต้องเป็นชีวิตที่อยู่ในอานัต บังคับบัญชาของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะเป็นบังคับบัญชาของคนก็ได้บังคับบัญชาของกิเลสของความรักของความ ต้องการก็ได้มันอยู่ในอานัตของสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าชีวิตที่อยู่ในอานัต ไม่เป็นอิสระแก่ตัว มันไป ผูกพันอยู่ภายใต้อำนาจ ความผูกพันของเรื่องทั้งหลายนี่ไม่เป็นอิสระแก่ตัว ชีวิตที่ไม่รู้อะไรเต็มไปด้วยอัตตามืดบอดไปด้วยอัตตานี่มันก็เรียกว่าเหมือนกับเด็ก โผล่มาจากท้องแม่แล้วมันก็ไม่รู้จักโลกหรอก ไม่ใช่ว่าพอคลอดมาจากท้องแม่แล้วมันจะรู้จักโลกโดยประการทั้งปวงโดยถูกต้องก็หาไม่ได้ มันยังไม่รู้จักโลกเมื่อชีวิตเด็กมันต้องผ่านโลกผ่านโลกผ่านโลก มากพอมันจึงจะรู้จักโลก เพราะอัตตามันหลอกลวงอัตตามันหลอกลวง มันรู้จักโลกก็ต่อเมื่ออัตตาถูกกำจัด อย่าให้มันหลอกลวงได้อีกต่อไปไม่โง่ด้วยอัตตาไม่หลงด้วยอัตตา ก็จะกลายเป็นคนที่รู้จักโลกเนี่ยมันดับทุกข์ได้เหลือประมาณเป็นนิโรธอันวิเศษ พอมีอัตตามก็จมโลกเพราะอัตตามันยึดมั่นถือมั่นไปเสียทุกอย่างคว้านั่นคว้านี่ไปเสียทุกอย่าง ชีวิตที่มีอัตตาก็เป็นชีวิตที่จมลงไปในโลกจมลงไปในโลก พอไม่มีอัตตามันก็เหนือโลก ขึ้นจากโลกออกจากโลก ทีนี้ที่มัน หน้าหัวก็คือว่าถ้ามีอัตตา ชีวิตมันก็กัดเจ้าของ มีตัวกูของกู มันก็เห็นแก่ตัวมันก็สร้างปัญหาขึ้นมามากมาย ชีวิตนั่นก็กัดเจ้าของ เดี๋ยวความรักกัดเดี๋ยวความโกรธกัดเดี๋ยวความเกลียดกัดเดี๋ยวความกลัวกัด เดี๋ยวความตื่นเต้นกัดเดี๋ยววิตกกังวลกัดอาลัยอาวรณ์กัดอิจฉาริษยากัดความหวงกัดความหึงกัดตายไม่ทันรู้ ชีวิตกัดเจ้าของเพราะมีอัตตา ถอนอัตตาเสียได้ ไม่กัดเจ้าของชีวิตไม่กัดเจ้าของระวังให้ดีเรื่องนี้ ถ้าว่ามันมีความทุกข์อะไรขึ้นมา ขอให้ดูดีชีวิตนั่นแหละมันกัด ชีวิตที่มีอัตตาชีวิตชนิดที่มีอัตตาแหละมันกัด ถ้าต้องมีความทุกข์อะไรขึ้นมาแม้แต่น้อยเดียวนิดเดียวมีความอึดอัดขัดใจขึ้นมาแต่เพียงน้อยเดียวนิดเดียวมันก็รู้ว่า อัตตาแหละมันกัด มันกัดเจ้าของชีวิตนี่มันกัดเจ้าของ ไม่มีอัตตาชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรกัด มีสติปัญญาไม่มีอัตตา แต่จะถึงที่สุดได้ก็ต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์เท่านั้น เดี๋ยวนี้เรายังไม่เป็นพระอรหันต์เราก็พยายามเพื่อจะตามรอยพระอรหันต์ เพื่อไม่ให้ชีวิตนี่มันกัดเจ้าของมันดีอย่างนั้น ชีวิตที่มีอัตตามันจะไปติดอยู่ในกรอบ ในสิ่งผูกมัดในคุกในตารางอะไรก็แล้วแต่จะเรียก แม้ที่สุดแต่ความดี มันมีความดีเป็นคุกขังตัวมันเองมีระเบียบอย่างนั้นมีระเบียบอย่างโน้นมีวัฒนธรรมเฟ้อนะ วัฒนธรรมเฟ้อระวังให้ดีๆนั่นมันเป็นคุกบูชา หลงไหลกันนัก รักวัฒนธรรมรักเอกลักษณ์รักอะไรก็ตามระวังให้ดีเป็นคุกขึ้นมาไม่ทันรู้ ไม่อิสระ มันผูกมัดตัวเองเข้าไว้กับ อัตตา ก็ไม่เป็นอิสระ มันก็อยู่ภายใต้กรอบกฎเกณฑ์บังคับของทุกอย่างทุกอย่าง พอหลุดจากอัตตาก็อยู่เหนือกรอบเหนือ สิ่งควบคุมบังคับ ก็คืออิสระอีกนั่นแหละ มีอัตตามันก็มืดมันก็บอดมันก็เป็นอันธพาล พอไม่มีอัตตาก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามความหมายของคำว่าพุทธะพุทธะ เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน อัตตามันโง่อัตตามันโง่มันก็หลงไปตามความโง่ มันเป็นชีวิตหลับเป็นชีวิตหลับ ชีวิตหลับนี่มีไสยศาสตร์เป็นสมบัติ ถ้าชีวิตตื่นมันก็มีพุทธศาสตร์เป็นสมบัติ ไสยศาสตร์มันศาสตร์ของคนหลับคือไสยศาสตร์ทั้งหลายที่เขามีกันนั่นแหละ มันเป็นความรู้ของคนหลับเรียกว่าไสยศาสตร์มันตั้งอยู่บนอัตตาอัตตามันโง่ มันรับเอาไสยศาสตร์มาเป็นสมบัติ ที่ถ้ามันไม่มีอัตตาไม่มีโง่มันก็เป็นพุทธศาสตร์ ศาสตร์แห่งคนตื่น ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันดีอย่างนี้มันตรงกันข้ามอย่างนี้ มีอัตตาก็หลับอยู่ด้วยไสยศาสตร์ หมดอัตตาก็ตื่นอยู่ด้วยพุทธศาสตร์จำไว้ง่ายๆอย่างนี้กันแล้วกัน ถ้ามีอัตตามันก็เป็นชีวิตโลกชีวิตยุ่งยาก เป็นชีวิตที่ผูกพันอยู่ในโลกไม่หลุดพ้นไม่เป็นโลกุตตระหมดอัตตาก็เป็นชีวิตโลกุตตระ ชีวิตโลกก็เป็นชีวิตยืมไม่ใช่ของจริงไม่ใช่เป็นสมบัติจริงไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์จริงมันเป็นชีวิตยืม มันเป็นไปตามเจ้าของจะบังคับ อะไรเพราะว่ายืมก็มานี่ ถ้าหมดอัตตาก็เป็นชีวิตจริงชีวิตจริงชีวิตของเราเองไม่ใช่ชีวิตยืม